แจ้งข่าวดีเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เร็วขึ้นจะลงทะเบียนเดือนไหนดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครรอลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าสิทธิบัตรคนจนรอบใหม่อยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับไทม์ไลน์ในการลงทะเบียนนะคะ ก่อนหน้านี้ได้อัปเดตทุกคนฟังไปแล้วว่า จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดมีข้อมูลมาแล้วนะคะ ว่าจะเปิดลงทะเบียนเร็วขึ้น ข้อมูลนี้อัปเดตล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะคะ ได้มีการออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ได้ระบุไว้ว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่าการประชุมครม.ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการหารือในเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลของประชาชนที่อยู่ในแต่ละหน่วยงานค่ะ เพื่อให้สามารถใช้ฐานข้อมูลเดียวกันได้ โดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง ส่วนจะวันไหนให้รอฟังประกาศส่วนจะเป็นวันไหนนั้นก็ให้รอฟังประกาศจากทางการเพื่อปรับข้อมูลให้ตรงกันทุกหน่วยงานค่ะ แต่ล่าสุดก็ได้มีการไปสอบถามรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ล่าสุดก็ได้ฝากแจ้งประชาชนว่าอย่างเร็วที่สุดจะเปิดให้ลงทะเบียนได้หลังปีใหม่นี้ในช่วงเดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนมีนาคมปี หกแปด ซึ่งซึ่งก็เลื่อนจากกำหนดการเดิมที่คาดการไว้ว่าจะลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะคะ ก็ได้บอกไว้ว่าหลังปีใหม่เจอกันนะคะ ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดือนมกราคม ติดตามข่าวกันไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้ การลงทะเบียนแบบการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือว่ารายใหม่นะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบข้อมูลใหม่ อัปเดตข้อมูลใหม่กันทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเงื่อนไขจะมีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นหรือไม่ก็ติดตามฟังกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกณฑ์รายได้นะคะ โดยล่าสุดเนี่ยก็คาดว่าจะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ วันนี้เกดอัปเดตในเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ การลงทะเบียนรอบใหม่ให้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้เลย ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ